สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิดายุ จันทร์คำปา ม หกทับแปด เลขที่ ยี่สิบ วันนี้จะมาอธิบายสอบย่อยความร้อนข้อที่ สิบสอง ทองแดงก้อนหนึ่งหนัก หนึ่งร้อย กรัม อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เมื่อใส่ลงในน้ำ สองร้อย กรัม อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส จงหาอุณหภูมิสุดท้ายของของผสม ความร้อนจำเพาะของทองแดงเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ทองแดงมีมวลหนัก หนึ่งร้อย กรัม มีอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เมื่อใส่ลงในน้ำ สองร้อย กรัม แสดงว่าน้ำมีมวล สองร้อย กรัม และมีอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส จงหาอุณหภูมิสุดท้ายของของผสม ที่อุณหภูมิสุดท้ายนะคะ แสดงว่าเกิดสมดุลความร้อน ข้อนี้นะคะ เป็นการถ่ายโอนความร้อนจากทองแดงไปหาน้ำ เพราะว่า ทองแดงนะคะ มีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำ การถ่ายโอนความร้อนจากทองแดงไปหาน้ำนะคะ ความร้อนที่ทอง ความร้อนที่ทองแดงให้เท่ากับความร้อนที่น้ำได้รับนะคะ ความร้อนที่ทองแดงให้แสดงว่ามีอุณหภูมิลดลง ทำให้เกิดการคายความร้อน และความร้อนที่น้ำได้รับนะคะ แสดงว่าน้ำจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ทำให้เป็นการดูดความร้อน ความร้อนของทองแดงนะคะ จึงเป็น คิว ลด และความร้อนของน้ำก็เป็น คิว เพิ่มนะคะ ที่เป็น คิว ลด เพราะว่าทองแดงให้อุณหภูมิให้ความร้อนกับน้ำแสดงว่าอุณหภูมิมันต้องลดลง และน้ำนะคะ ได้รับอุณหภูมิจากทองแดงแสดงว่าความร้อนจะต้องเพิ่มขึ้น เราก็จะมาวาดรูปกัน ทองแดง ทองแดง หนึ่งร้อย กรัม มีอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แต่ว่าเขาหาอุณหภูมิสุดท้ายของทองแดงนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ ก็ต้องแทนเป็น T องศาเซลเซียส และฝั่งนี้นะคะก็เป็น ก็เป็นน้ำนะคะที่มี อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เหมือนกันค่ะ เราไม่รู้อุณหภูมิสุดท้ายของน้ำก็ให้น้ำแทนเป็น T องศาเซลเซียสนะคะ ข้อนี้นะคะจากทองแดงไปทองแดงไม่มีการเปลี่ยนสถานะ มีการเปลี่ยนแค่อุณหภูมิจะใช้เป็น เอ็ม ซี delta T นะคะ ซึ่งฝั่งนี้เป็นการคายความร้อนเราก็จะใช้เครื่องหมายลบไว้ด้วย และฝั่งนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเฉยๆเราก็ใช้ เอ็ม ซี delta T เหมือนกัน ข้อนี้นะคะก็จะเป็นมวลของทองแดง C ก็ต้องเป็น C ของทองแดงเหมือนกัน เพราะว่า เป็นฝั่งของทองแดง ตรงนี้นะคะ M ตรงนี้ค่ะก็จะเป็น M ของน้ำ และ C ก็จะเป็น ค่า C ของน้ำนะคะ เราจะมาแทนค่ากัน มวล มวลของทองแดงเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม เราติดเครื่องหมายลบไว้ด้วย ค่า C นะคะ ค่าความร้อนจำเพาะของทองแดงเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เราก็เอา ศูนย์จุดหนึ่ง มาใช้ คูณกับ เดลต้า T คืออุณหภูมิปลายลบอุณหภูมิต้น อุณหภูมิปลายคือ T องศา ลบด้วย หนึ่งร้อย จะเท่ากับไปฝั่งมวลของน้ำนะคะ น้ำมีมวล สองร้อย กรัม มี ความร้อนจำเพาะของน้ำนะคะ เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ แล้วตรงนี้ เดลต้า T ก็เป็นอุณหภูมิปลายลบอุณหภูมิต้นคือ T ลบยี่สิบ องศา ก็มาคิดเลขกันนะคะ ลบหนึ่งร้อยคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ ลบสิบ คูณกับ T ลบหนึ่งร้อย ฝั่งนี้ก็เป็น สองร้อย คูณกับ T ลบยี่สิบ เอาเราจะเอาลบสิบคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ กระจายเข้าไป ลบสิบคูณกับ t ก็เป็นลบสิบ t แล้วลบสิบคูณกับลบหนึ่งร้อยก็ลบเจอลบเป็นบวกก็จะเป็นบวกหนึ่งพัน เท่ากับ ก็คูณเข้าไปเหมือนกัน ก็จะเป็น สองร้อย t ลบกับ สี่พัน นะคะ เราก็จะมาย้ายข้าง ย้ายตัวแปรไปอยู่กับตัวแปร ย้ายตัวเลขมาอยู่กับตัวเลขนะคะ ลบ สิบ ที นะคะ ติดลบอยู่ย้ายมาก็เป็นบวก ตรงนี้ก็จะได้ ห้าพัน เท่ากับ สองร้อยสิบ ที แล้วก็เราก็จะย้ายข้างนะคะ ให้ตัวแปรไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ ข้อนี้ก็จะอุณหภูมิสุดท้ายก็จะเท่ากับประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด องศาเซลเซียสนะคะ ขอบคุณค่ะ